ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็พามานะครับอย่าง พุทธสถานถ้ำตลอดนะครับวันนี้ผมจะพา ขึ้นมาอย่างศาลานะครับถึง ประมาณกลางภูเขานะครับเราก็จะ พบกับรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ นะครับที่ก็ด้านหลังนะครับขึ้นมา บันไดก็ประมาณรัก นะครับน่าจะ รัก ร้อยเมตรได้นะครับรักด้านหลังนะครับ อ่านู่นคือด้านหลังนะครับ ด้านบนนี่ผึ่งผ้านะครับ นี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้มีว่านพญาจงอางอยู่นะครับ <laughs> นะครับบอกปีกัดเลยนะครับเดี๋ยวฐานยามากุดไปแล้วนะครับไว้เป็นธรรมชาติมั้งนะครับ ครับนี่ค่าค่าค่าลงนะครับผมจะพาฐานมานะครับ ค่ายลงไปจากศาลานะครับ รอยพระพุทธบาทจำลอง นะครับ เดี๋ยวจะพา ไปลงหลางนะครับ ตรงนี้ผมขาดว่า คราวคราว นะครับไปถึงด้านล่างนะครับตรงนี้ก็ยังสามารถลงได้นะครับ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับเป็นลานกว้าง อ่านะครับด้านหลังนี่ตรงนี้ เป็นลานกว้างเลยนะครับ มันก็สามารถลงไปได้อ่านะครับ เอ่อด้านหลังด้วยนะครับอันนี้สามารถมีบันไดลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถออกทางล่างถ้ำได้เลยนะครับแล้วก็ไปออกทางถ้ำตลอดด้านล่างนะครับตรงนี้ อ่านะครับนี่ก็หมายชมบรรยากาศกันนะครับ เพื่อ เอ่อเพื่อนๆนะครับน้องๆสนใจนะครับ ในการท่องเที่ยวนะครับแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะประเภทอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะครับ ก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ ถ้ำตลอดทุ่งสงบ้านเรา นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลงนะครับนี่ก็บรรยากาศนะครับยังมีต้นไม้ อ่านะครับ ยังมีว่านต่างๆนะครับนี่ต้นเต่าราง อ่านะครับนี่ตรงนี้ก็เรียกว่าต้นเต่ารางนะครับ ต้นเต่ารางนี่ อ่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดถ้ากินคนทำไม่เป็นมันจะคันนะครับอ่านะครับนี่คือต้นเต่าราง ลูกเต่ารางนี่มันจะคันแต่ถ้าคนทำเป็นผมก็เห็นเขาเอาเอาหยอดนะครับ ผ้ามาแกงเหมือนกับบัวพลาวเนี่ยแกงเลี่ยงได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับเคยกินหรือไม่เพราะผมก็ไม่ถนัดนะครับแต่ว่า ว่ามันยังมีป่าธรรมชาติและต้นไม้ยังใหญ่มากนะครับต้นนั้นน่าจะเป็นต้นเรียงว่าอะไรไม่รู้ใหญ่มากโดยเฉพาะว่านต่างๆนี่ก็ยังมีเยอะอยู่อ่านะครับ อ่านะครับนี่อยู่ที่ว่า เผึ่งผ้าเลยนะครับอยู่ที่ว่าผึ่งผ้าเลยนะครับไร่ชนิดด้วยนะครับ วันนี้ก็นำให้ฐานมา นำฐานมาคว้าบรรยากาศกับถ้ำตลอดทุ่งสงบ้านเรากันนะครับ โอเคครับ